ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย กับใช้ชีวิตแบบขี้เหนียวเนี่ย <laughs> ไม่เหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิดแล้วมาบ่นใต้คอมเมนต์การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนี่ยคือการใช้ชีวิตแบบเน้นไปแค่ที่สิ่งจำเป็นในชีวิตก็มีชีวิตสุขสบายมีกินมีใช้ปกตินี่แหละแต่ว่าพยายามไม่หวือหวาจนเกินไปคุณอาจจะมีเสื้อผ้าดีๆใส่มีรถขับมีบ้านอยู่กินอาหารดีๆบ้างทำกินเองบ้างไปท่องเที่ยวไปหาประสบการณ์ก็คือคุณยังมีชีวิตที่สบายปกตินี่แหละไม่ได้ลำบากอะไรเพียงแต่ว่าคุณจะพยายามไม่ยึดติดกับวัตถุไม่ซื้อของไม่ใช้เงินเกินจำเป็นพวกความสุขระยะสั้นพวกอะไรที่มันหวือหวาเกินไปเนี่ยก็ตัดออกไปซะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไปเสื้อผ้ามี 10-20 ชุดก็ใส่วนได้ทั้งปีละมือถือเครื่องเดียวก็อยู่ได้ยาวๆไม่เห็นต้องซื้อใหม่ทุกปีอาหารมื้อพิเศษวันพิเศษก็ออกไปกินข้างนอกได้ไม่ได้ขี้เหนียวขนาดนั้นแต่ไม่ใช่ว่าจะมีมื้อพิเศษทุกอาทิตย์หรือมีมื้อพิเศษทุกวันโฟกัสไปที่ประสบการณ์มากกว่าวัตถุประสบการณ์ดีๆความทรงจำดีๆอันนี้คือสิ่งที่มีความสำคัญมากต่อการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายหมายความว่าการใช้ชีวิตแบบนี้เวลาที่คุณจะใช้เงินคุณอาจจะเน้นที่คุณภาพมากกว่าปริมาณไม่ได้หมายความว่าไม่ใช้เงินแต่คุณจะซื้อของที่ให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับคุณใช้ได้นานใช้ได้ดีแต่ไม่ซื้อบ่อยหรือไปเที่ยวในที่ที่ให้ความทรงจำดีๆเติมพลังได้มากๆแต่ไปไม่บ่อยนี่คือการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับก็คือเราไม่ได้ลำบากนะแค่เน้นจำเป็นเรียบง่ายมินิมอลไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแต่การใช้ชีวิตแบบขี้เหนียวเนี่ยมันสุดโต่งกว่านั้นก็คือคุณจะยอมลำบากเลยเก็บทุกบาททุกสตางค์ให้มากที่สุดยอมกินอาหารห่วยๆกินอาหารที่ไม่ค่อยจะดีมากยอมใช้ของที่ไม่ค่อยจะดีมากเพราะราคามันถูกแล้วก็ไม่ซื้ออะไรใหม่เลยในชีวิตแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรผิดนะระหว่าง2อย่างนี้บางคนอาจจะมีความสุขกับแบบนึงมากกว่าบางคนอาจจะมีความสุขกับแบบนึงมากกว่าเพราะความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนมีความสุขที่ได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆได้ใช้ของดีๆบางคนมีความสุขที่ได้เห็นตัวเองมีเงินเก็บเยอะๆยอมอดยอมลำบากได้ขอแค่ได้เก็บเงินเยอะๆก็ว่ากันไปผมแค่มาแยกแยะ2อย่างให้ฟังเพราะคนชอบเข้าใจผิดเวลาที่ผมบอกว่าให้ติดตามค่าใช้จ่ายตัวเองให้ประหยัดเงินคนจะชอบเข้าใจแบบสุดโต่งว่าผมไปบอกให้ทุกคนขี้เหนียวบอกให้ทุกคนยอมลำบากแต่เอาจริงระดับของความลำบากความขี้เหนียวมันก็แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนผมบอกตลอดว่าให้ติดตามค่าใช้จ่ายแล้วกำหนดไลฟ์สไตล์ที่อยากมีคุณจะเลือกเส้นทางขี้เหนียวและเก็บทุกบาททุกสตางค์เลยก็ได้ไม่มีใครว่าหรือจะเลือกทางกลางๆแบบประหยัดแบบเรียบง่ายก็ได้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนขี้เหนียวนะฮะเก็บเงินเยอะมากๆรีดทุกบาททุกสตางค์ในชีวิตให้มีเงินเก็บให้มากที่สุดบาทเดียว2บาทก็เอาที่ผมเคยเล่าไปว่าผมยอมกินข้าวคลุกน้ำซุปเพราะอยากเก็บเงินซึ่งมันก็ทำให้ผมมีเงินเก็บเยอะจริงๆแล้วก็ฝึกนิสัยประหยัดได้จริงๆแต่ในปัจจุบันผมก็เริ่มขยับมาตรงกลางมากขึ้นละเริ่มมาอยู่ตรง way ของความเรียบง่ายความมินิมอลตรงกลางแต่ก็พยายามไม่ให้หลุดไปถึงฝั่งของการฟุ่มเฟือยใช้เงินเยอะเกินไปแต่ไม่ว่าคุณจะเลือก way ของความขี้เหนียวหรือความเรียบง่ายมันก็ดีทั้งคู่ครับแล้วแต่คนจะถนัดเพราะทั้งสองทางนี้มันมีข้อดีอยู่เหมือนกันและเป็นหัวข้อของคลิปนี้ด้วยนั่นก็คือมันสามารถทำให้คุณรวยได้ครับโดยข้อดีของการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับก็คือ 1. ค่าใช้จ่ายน้อยลงเนื่องจากการทำแบบนี้มันคือการโฟกัสไปในสิ่งที่จำเป็นมากกว่าสิ่งที่ฟุ่มเฟือยหรือสิ่งที่คุณอยากได้หมายความว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะใช้เงินไปกับสิ่งที่มันจำเป็นเท่านั้นและหมดเงินไปกับของที่ไม่จำเป็นน้อยลงอย่างเช่นการซื้อเสื้อผ้าใหม่ทุกครั้งที่ไปเที่ยวซื้อมือถือใหม่ทุกรุ่นที่มันออกหรือกินข้าวมื้อพิเศษทุกวันศุกร์ทั้งที่มันไม่ได้เป็นโอกาสพิเศษอะไรขนาดนั้นพอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้มันจะลดลงไปเรื่อยๆครับและพอค่าใช้จ่ายลดลงเงินเก็บเราก็มีมากขึ้นมีเงินไปใช้กับอะไรที่มันจำเป็นต่อชีวิตมากขึ้นหรือบางคนอาจจะไม่เคยมีเงินเก็บเลยทำงานเรียนมาทั้งชีวิตไม่มีเงินเก็บสักบาทจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะเราใช้เงินฟุ่มเฟือยโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ครับไปเสียเงินกับอะไรที่ไม่ได้จำเป็นกับชีวิตมากเกินไป ไปเสียเงินกับการเติมความสุขระยะสั้นมากจนไม่มีเงินเก็บซึ่งถึงแม้จริงๆแล้วการใช้เงินฟุ่มเฟือยบ้างเพื่อเติมความสุขเนี่ยมันก็ไม่ผิดแต่ถ้าฟุ่มเฟือยจนไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยอันนี้แปลกๆเพราะฉะนั้นการลองฝึกใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายโฟกัสแค่ของที่จำเป็นกับชีวิตแล้วก็ใช้มันซ้ำบ่อยๆไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแบบนี้จะช่วยให้รายจ่ายต่อเดือนคุณลดลงและก็มีเงินเก็บมากขึ้นครับข้อที่2นะครับคุณจะมีวินัยทางการเงินเพิ่มขึ้นพอเราเริ่มโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นมากขึ้นเราก็จะมีวินัยทางการเงินมากขึ้นเพราะในช่วงแรกที่เรากำลังพยายามปรับตัวในการใช้ชีวิตให้เรียบง่ายเราจะต้องฝึกแยกให้ออกว่า 1 อะไรคือค่าใช้จ่ายจำเป็นและอะไรคือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซึ่งคุณอาจจะทำได้ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆขึ้นมาและก็จดลงไปทุกอย่างนะครับว่า1เดือนคุณใช้เงินไปกับอะไรบ้างและพอสิ้นเดือนคุณก็มานั่งเขียนกำกับในแต่ละบรรทัดว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้อันไหนจำเป็นอันไหนฟุ่มเฟือยพอทำไปสัก 2-3 เดือนคุณจะเริ่มเห็น pattern เลยครับค่าใช้จ่ายอะไรที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆและเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นและค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของเราเนี่ยส่วนมากเราหมดไปกับอะไรบ้างมันลดได้ไหมมันตัดไปได้ไหมคุณก็จะเริ่มคุ้นชินเริ่มจำค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างได้แล้วก็มีสติมากขึ้นในเวลาใช้เงินในชีวิตประจำวันทีนี้เวลาคุณออกไปข้างนอกคุณก็จะยับยั้งชั่งใจเก่งขึ้นเลือกของดีเลือกของมีคุณภาพเลือกของที่ใช้ได้นานและก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นซึ่งในทักษะการยับยั้งชั่งใจทักษะการแยกแยะจำเป็นกับฟุ่มเฟือยทักษะการเลือกซื้อของที่ดีและอยู่ได้นานเนี่ยมันก็คือวินัยทางการเงินรูปแบบหนึ่งเหมือนกันและเมื่อคุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้นมีรายจ่ายลดลงเงินเก็บคุณก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกก็เลยต่อยอดมาที่ข้อที่3นะครับคุณมีเงินเก็บและมีเงินลงทุนมากขึ้นอย่างที่2ข้อแรกบอกไปนะครับว่าคุณจะมีเงินเหลือมากขึ้นจากการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายก็จะมีคนแย้งว่าแต่การประหยัดไม่ได้ทำให้เรารวยก็จริงครับการประหยัดอย่างเดียวอาจจะไม่ทำให้เรารวยแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับที่ทำให้คุณรวยได้เพราะเมื่อคุณเริ่มมีเงินเหลือเริ่มมีเงินเก็บนั่นหมายความว่าคุณก็จะมีเงินไปลงทุนมากขึ้นซึ่งในการลงทุนเนี่ยแหละครับที่ทำให้คุณรวยในระยะยาวเงินส่วนเกินส่วนนี้ทุกเดือนที่คุณเคยหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตสิ่งไร้สาระมันก็จะไหลไปสู่สินทรัพย์ที่สร้างความมั่งคั่งให้คุณในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวมตราสารหนี้อสังหาริมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เมื่อเอามารวบรวมกันนะครับก็จะกลายเป็นว่าการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายจะทำให้คุณมีเงินเหลือมีเงินเก็บแต่ละเดือนมากขึ้นและเงินที่เหลือเหล่านั้นคุณก็เอาไปลงทุนต่อยอดได้มากขึ้นและเมื่อลงทุนต่อยอดระยะยาวสะสมทบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆคุณก็จะกลายเป็นคนรวยและเป็นคนมั่งคั่งได้ในที่สุดเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายจึงจะทำให้คุณรวยได้นั่นเองครับแต่นอกจากเรื่องของเงินและก็เรื่องของความรวยแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายยังมีข้อดีอย่างอื่นอีกนะซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันมีความหมายมากกว่ามากๆนั่นก็คือเรื่องของความสุขครับเพราะถ้าเกิดคุณเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายคุณจะจัดลำดับความสำคัญของชีวิตและก็โฟกัสพลังงานไปกับสิ่งที่สำคัญจริงๆและสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ 1. คุณจะเป็นคนไม่ยึดติดกับวัตถุเพราะโลกของเราในทุกวันนี้ครับมันคือยุคแห่งบริโภคนิยมและวัตถุนิยมเรามีโซเชียลมีเดียหลากหลายช่องทางมากมายแล้วก็มีคอนเทนต์รีวิวสินค้ารีวิวนู่นรีวิวนี่มีคนมาป้ายยามีคนมาแนะนำของอยู่ตลอดจะเป็นแบบบทความก็มีแบบรูปก็มีแบบวิดีโอ ก็มีแถมความง่ายดายในการเสียเงินมันก็มีมากซะเหลือเกินเพราะถ้าเกิดเราดูรีวิวแล้วเราสนใจปุ๊บก็มีตะกร้าสินค้าให้เรากดสั่งซื้อขึ้นมาทันทีมีแฮชแท็กของมันต้องมีแฮชแท็กของดีบอกต่อพูดง่ายๆก็คือแทบจะทุกวินาทีของชีวิตเราในทุกวันนี้เราโดนถาโถมเข้ามาด้วยประโยคว่าต้องซื้อสิ่งนี้สิต้องซื้อสิ่งนั้นสิอันนี้ต้องมีนะอันนู้นต้องมีนะต้องเอาต้องใช้ต้องเอาให้หมดนี่คือโลกแห่งบริโภคนิยมครับแล้วมันจะทำให้คุณเผลอใช้เงินมากเกินจำเป็นเผลอซื้อของอะไรที่มันไม่ได้มีความสำคัญกับชีวิตเราจริงๆหรือคุณไม่ได้อยากได้จริงๆหรือมันเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นขนาดนั้นไม่ได้ซื้อมาพัฒนาตัวเองไม่ได้ซื้อมาเพิ่มรายได้อะไรเลยซึ่งวิธีที่จะหลุดพ้นจากโลกนี้ได้เนี่ยก็คือการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนี่ยแหละครับเพราะการใช้ชีวิตแบบนี้จะสอนให้คุณโฟกัสไปกับอะไรที่สำคัญจริงๆไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ความสัมพันธ์หรือการซื้อของที่คุ้มค่าใช้ได้จริงอยู่นานๆหรือว่าซื้อของอะไรที่มันเพิ่มรายได้ให้กับคุณเหมือนกับไฟล์ Excel ของผมที่ซื้อทีเดียวแล้วใช้ได้ตลอดไป <laughs> หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวค่อยไปขายท้ายคลิปแต่ก็นั่นแหละครับความคิดของคุณนะครับจะไม่ยึดติดอยู่กับวัตถุคุณจะเลิกกังวลว่ามีเทรนด์อะไรกำลังมาแรงมีกระเป๋าออกใหม่มีเสื้อผ้าออกใหม่ตอนนี้อินฟลูเขากำลังใส่อะไรกันกำลังไปเที่ยวไหนกันเราต้องทำบ้างเราต้องมีบ้างคุณจะเป็นอิสระจากสิ่งพวกนี้มากขึ้นครับซึ่งนอกจากการทำแบบนี้จะทำให้คุณมีเงินเก็บมากขึ้นแล้วมันจะทำให้คุณสมองโล่งขึ้นด้วยฮะคุณจะได้มีเนื้อที่ในสมองไปคิดไปกังวลกับอะไรที่มันสำคัญกว่าอย่างเช่นเรื่องสุขภาพเรื่องการพัฒนาทักษะเรื่องการเพิ่มรายได้เรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ดีๆในชีวิตและพอคุณหลุดพ้นจากโลกแห่งบริโภคนิยมได้แล้วมันก็จะพาไปสู่ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือข้อที่2นะครับคุณจะมีความสุขกับชีวิตง่ายขึ้นเพราะคุณจะไม่รู้สึกแย่เวลาที่ตามเทรนด์ไม่ทันไม่รู้สึกแย่เวลาที่คนอื่นเขาซื้อของใหม่กันและเรายังไม่มีคุณจะไม่เปลืองเนื้อที่สมองไปกับสิ่งเหล่านี้ฮะและคุณก็จะพอใจกับสิ่งที่มีอยู่มากขึ้นพอใจกับอาหารที่กินพอใจกับประสบการณ์พอใจกับของที่มีกับที่เที่ยวที่ได้ไปหรือว่าพอใจกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่มากขึ้นเพราะความอยากได้อยากมีในเรื่องอื่นในเรื่องของคนอื่นเนี่ยมันลดลงคุณจะไม่ได้รู้สึกจำเป็นที่จะต้องวิ่งไล่ตามชีวิตคนอื่นทำอะไรเหมือนคนอื่นแล้วก็จะมีความสุขกับสิ่งที่มีมีความสุขกับเรื่องเล็กๆได้ง่ายขึ้นยิ่งคุณอินยิ่งคุณดำดิ่งไปในชีวิตที่เรียบง่ายเท่าไหร่คุณจะยิ่งรู้สึกว่าโลกภายนอกที่คนเขาวิ่งตามเทรนด์ใหม่วิ่งตามของออกใหม่วิ่งตามอินฟลูเอนเซอร์คนนู้นคนนี้มันช่างดูวุ่นวายและก็น่าปวดหัวซะเหลือเกินและคุณจะรู้สึกว่าในพื้นที่ของคุณสิ่งรอบๆตัวของคุณมันคือความสงบมันคือความสุขที่หาได้ง่ายๆแบบไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามเทรนด์วิ่งไล่ตามคนอื่นซื้อของใหม่ตลอดเวลาเงินก็มีเยอะขึ้นความสุขก็มีมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้เงินแถมเงินที่เหลือก็ไปลงทุนต่อยอดให้รวยขึ้นได้อีกนี่มันสมบูรณ์แบบชัดๆ <laughs> ใช่ไหมนี่เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายถึงจะทำให้คุณทั้งรวยและก็มีความสุขครับตอนนี้คุณรู้ถึงประโยชน์ของการหัดใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแล้วทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับเพราะหลายคนอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าก็น่าสนใจดีนี่จะเริ่มยังไงซึ่งเอาจริงผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ขนาดนั้นนะผมเองก็ยังมือใหม่กับคอนเซปต์ของความเรียบง่ายนี้ก็ยังฝึกอยู่เหมือนกันแต่ผมก็ได้พยายามลอง list สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เป็นข้อๆมาไว้ให้เผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายคนเอาไปใช้ในการเริ่มต้นได้ครับขั้นตอนที่1ครับจัดลำดับความสำคัญสิ่งต่างๆในชีวิตลองหากระดาษมาสักแผ่นหนึ่งครับแล้วก็นั่งนึกนั่งเขียนว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างในชีวิตที่เราให้ความสำคัญกับมันจริงๆไม่ใช่อะไรที่เรามีเพราะเราอยากได้ อยากมีหรือว่ามีแล้วมันดี แต่มันเป็นอะไรที่อยู่รอบตัวคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งสำคัญ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตฉันมีความหมาย ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสั้นๆนะครับแล้วมันก็แล้วแต่คนเลยด้วยว่าจะให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นแต่ละคนคำตอบจะไม่เหมือนกันนะฮะจะเป็นสุขภาพการงานการเงิน ความสัมพันธ์ ครอบครัวเกียรติยศอะไรก็ว่าไป หรือเป็นสิ่งของหรือเป็นผู้คนอะไรก็ได้ก็ list ออกมาครับสิ่งที่คุณคิดว่ามันสำคัญต่อชีวิตคุณ แล้วพอ list ออกมาแล้ว ลองมาคัดลองมาตัดให้เหลือสัก 4-5 อย่างดูเป็น 4-5 อย่างที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดสำคัญมากๆเลยแล้วก็นั่งมองมันครับอาจจะใช้เวลาสักพักในการนั่งมอง แล้วก็ตกตะกอนมันเพราะว่าไอ้4-5 อย่างหรือว่า 5-6 อย่างที่คุณคัดออกมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คุณจะโฟกัสพลังงานและก็เวลาให้กับมันมากที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ทิ้งเรื่องอื่นนะไอ้เรื่องที่คุณเขียนมาเป็น10 10 อันเนี่ยไม่ได้ให้คัดไม่ได้ให้ทิ้งไปนะเรื่องอื่นมันก็ยังสำคัญอยู่เหมือนกันว่าคุณคัดมาแล้วว่านี่คือสิ่งที่สำคัญเพียงแต่ว่าอันที่คุณคัดมาเนี่ยคืออันที่สำคัญที่สุดส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังสำคัญและต้องแบ่งเวลาไปดูแลมันบ้างแต่อะไรก็ตามที่ไม่อยู่ในกระดาษแผ่นนี้ที่คุณไม่ได้เขียนมันออกมาเพราะไม่รู้สึกว่ามันสำคัญสิ่งพวกนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าสิ่งล่อตาล่อใจหรือว่า distraction มันอาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกฟินอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีอาจจะเป็นสิ่งของที่ทำให้คุณรู้สึกดีแต่มันคือความสุขระยะสั้นมันคือ distraction ที่ดึงคุณออกจากสิ่งที่สำคัญในชีวิตจริงๆขั้นตอนที่2นะครับก็คือ how to ทิ้ง <laughs> ไม่ใช่แต่ก็คล้ายๆกันในบทความที่ผมอ่านนะครับในขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าการ declutter นะการ clutter มันแปลว่าความยุ่งเหยิงความวุ่นวายใช่ไหมการ declutter ก็เลยเป็นการกำจัดความยุ่งเหยิงกำจัดความวุ่นวายออกไปจากชีวิตเพื่อทำให้ชีวิตของเรามันเรียบง่ายขึ้นเอาง่ายๆเลยครับคือรอบๆตัวเราเนี่ยมักจะมีของที่เราไม่ใช้แล้วหรือว่าไม่มีประโยชน์อะไรกับเราแล้วแต่เราก็ยังเก็บมันไว้อยู่อาจจะเป็นเพราะเราขี้เกียจเอาไปทิ้งหรือเพราะว่าเรามีมันในชีวิตจนชินไปแล้วอ่ะเนี่ยอย่างผมก็มีเยอะแยะเลยข้างหลังเนี่ยซึ่งเขาก็บอกว่าทิ้งไปซะไม่ต้องเก็บไว้ขนาดนั้นก็ได้ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยมีความรู้สึกนี้นะเราอาจจะลุกขึ้นมาจัดห้องนอนจัดห้องทำงานแล้วก็พบเจอของเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วเต็มไปหมดเราก็เลยเอาถุงขยะมาใบนึงแล้วก็นั่งคัดนั่งโยนโยนโยนมันทิ้งไปแล้วพอทิ้งปุ๊บก็รู้สึกว่าห้องมันโล่งขึ้นเยอะเลยเว้ยรู้สึกดีขึ้นเยอะรู้สึกมีความสุขรู้สึกชอบห้องนี้มากๆเลยอะไรแบบนี้มันคือการ declutter ครับซึ่งผมเคยทำไปแล้วรอบนึงกับห้องนี้แล้วมันก็กลับมารกใหม่แล้วเนี่ยซึ่งไอ้หลักการนี้นะครับมันเอาไปใช้กับชีวิตได้เหมือนกันในทุกๆเรื่องเลยไม่ใช่แค่การจัดห้องเราทิ้งของที่ไม่จำเป็นทิ้งของที่ไม่ได้ใช้เราถอยห่างจากความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นเราปล่อยวางความคิดแย่ๆความทรงจำแย่ๆที่มันไม่ดีต่อชีวิตเราไม่จำเป็นต่อชีวิตเราเอาออกไปให้หมดรวมไปถึงเรื่องดิจิทัลด้วยนะถ้าใครอยากจะเอาให้ดีจริงๆเนี่ยก็ไปลบไฟล์จัดระเบียบไฟล์ลบแอปที่ไม่ได้ใช้หรือว่าเล่นมือถือให้น้อยลงรับรู้เรื่องชาวบ้านให้น้อยลงทั้งหมดนี้ก็คือการ declutter เหมือนกันนะครับเพราะการรับรู้เรื่องชาวบ้านที่มีประโยชน์เต็มไปหมดทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันคือการรับความวุ่นวายรับเรื่องราวคนอื่นมาให้มันยุ่งเหยิงอยู่ในสมองเหมือนกันเราก็กำจัดความยุ่งเหยิงต่างๆให้มากที่สุดเหลือไว้แค่สิ่งสำคัญเล็กๆน้อยๆแล้วก็ดูแลมันให้ดีที่สุดเพราะการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับมันก็คือการใช้ชีวิตบนหลักการน้อยแต่มากยุ่งเหยิงน้อยลงสงบสุขมากขึ้นซึ่งอันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันขึ้นอยู่แต่ละคนนะว่าอยากจะไปสุดแค่ไหนกับการ declutter เนี่ยอย่างผมก็เห็นอยู่ว่าผมไม่ได้อินไม่ได้เวอร์วังอะไรมากกับมันขนาดนั้นผมก็แค่เอาพวกขยะเอาของที่ไม่ได้ใช้จริงๆแล้วเนี่ยทิ้งไป แต่อะไรที่ไม่ได้ใช้แล้วแต่ยังมีคุณค่าทางจิตใจอยู่ผมก็เก็บมันไว้เพราะผมรู้สึกว่าการทิ้งของไม่จำเป็นมันช่วยให้เราสงบรู้สึกมีระเบียบมากขึ้นก็จริงแต่ผมก็ไม่เห็นความจำเป็นว่าต้องทิ้งของอะไรหมดบ้านขนาดนั้นเพราะของบางอย่างมันก็มีความทรงจำดีๆผูกไว้กับมันอยู่แต่สิ่งที่ผมพยายามลดลงให้เยอะจริงๆเนี่ยคือการเล่นโซเชียลอันนี้คือพยายาม declutter การเล่นโซเชียลตัวเองเนี่ยให้เยอะที่สุดเลยรับรู้เรื่องราวไร้ประโยชน์คนอื่นเนี่ยเอาให้น้อยลงที่สุดซึ่งบางคนอาจจะรื้อหมดทั้งบ้านเหมือนในหนัง How to ทิ้งเลยก็ได้หรือในคลิปฝรั่งบางคนที่ผมเห็นเขาใช้ชีวิตแบบมินิมอลแบบเรียบง่ายกันเนี่ยคือเขาแบบ <laughs> ทิ้งของหมดทั้งห้องเหลือแค่โซฟาตัวเดียวอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ทิ้งไปให้หมดซึ่งก็ถามผมว่านะมันเวอร์ไปหน่อยนะแต่ใครจะทำก็ตามสบายเพราะขั้นตอนนี้แกนหลักของมันง่ายๆเลยก็คือการทิ้งของที่ไม่จำเป็นเพื่อให้เราได้เข้าใจมากขึ้นว่าของบางอย่างเนี่ยไม่มีเราก็ไม่ตายไม่มีเราก็ไม่ได้ชีวิตแย่ลงขนาดนั้นพอเราเข้าใจแบบนี้เราก็จะอยากได้อยากมีน้อยลงแล้วก็จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายได้ดีขึ้นแค่นั้นเองครับขั้นตอนที่3นะครับบริโภคอย่างมีสติ <laughs> ข้อนี้นี่เข้าตัวเองเต็มๆเพราะผมเคยบอกว่าในคลิปที่แล้วใช่ไหมว่าผมเองก็มีปัญหากับการเสียเงินไวอยู่เหมือนกันและวิธีในขั้นตอนนี้เลยครับเป็นอีกวิธีหนึ่งที่พอจะช่วยผมได้ในการเอาตัวเองหลุดออกมาจากนิสัยนั้นในเมื่อเราบอกแล้วว่าเราจะพยายามโฟกัสแต่สิ่งที่สำคัญกับเราและก็สิ่งที่ให้ประโยชน์กับเราแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถซื้ออะไรใหม่เพิ่มได้เลยนะเรายังซื้อของได้อยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคุณต้องทำให้แน่ใจแล้วว่าทุกครั้งที่คุณซื้อของคุณซื้อเพราะว่ามันจะเข้ามาเพิ่มประโยชน์ให้กับชีวิตเราจริงๆไม่ได้ซื้อเพราะตกเป็นทาสการตลาดไม่ได้ซื้อเพราะกิเลสไม่ได้ซื้อเพราะตกเป็นทาสของสังคมบริโภคนิยมซึ่งวิธีง่ายๆเลยนะครับที่ผมเคยพูดไปแล้วในเรื่องนิสัยการเงินก็คือการฝึกนิสัยรอดูก่อนเวลาจะตัดสินใจซื้อของอะไรเพราะสังคมบริโภคนิยมจะทำให้คุณรู้สึกอยากได้อยากมีตลอดเวลาใช่ไหมต้องรีบตามเทรนด์ต้องรีบเก็บคอลเลกชันต้องรีบหาของใหม่ๆวิธีที่ทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยจากอะไรเหล่านี้คือการบอกตัวเองว่ารอดูก่อนคุณอาจจะตั้งกฎว่าไว้รอสัก2สัปดาห์แล้วจะมาดูอีกทีว่ายังอยากได้อยู่ไหมยังจำเป็นอยู่ไหมเพราะบางทีของบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยากได้มันเป็นเพราะว่าคุณโดนสังคมบริโภคนิยมหลอกล่อให้คุณคิดว่าอยากได้แต่พอเวลาผ่านไปคุณก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้เลยมันไม่มีประโยชน์เลยไม่น่าซื้อมาเลยหรือบางคนก็เป็นตั้งแต่ยังไม่ได้ของเลยนะกดสั่งไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วแต่ระหว่างรอของมาส่งก็รู้สึกแย่รู้สึกแบบเฮ้ยไม่น่าวู่วามเลยแต่ถ้าเกิดคุณรอแล้วเวลาผ่านไป2สัปดาห์แล้วยังรู้สึกว่ามันยังมีประโยชน์อยู่ยังอยากได้อยู่พอถึงตอนนั้นคุณค่อยซื้อมาก็ได้มันอาจจะมีประโยชน์จริงๆการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไม่ใช้เงินแต่คุณต้องใช้เงินอย่างฉลาดใช้เงินเท่าที่จำเป็นต่างหากอย่างตอนที่ผมซื้อกางเกงสแล็กของ Uniqlo เนี่ยอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะผมแค่เล่าให้ฟังตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าผมน่าจะมีกางเกงสแล็กติดตัวไปบ้างเพราะผมมีแต่กางเกงยีนซึ่งมันดูไม่เป็นทางการไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ส่วนกางเกงสีดำที่มีมันก็เป็นขาเดฟมันไม่ค่อยเรียบร้อยถ้ามีกางเกงสแล็กสีดำก็น่าช่วยผมแต่งตัวได้ง่ายขึ้นจะใส่แบบเป็นทางการก็ได้จะใส่แบบ casual ก็ได้แล้วผมก็เจอของ Uniqlo ซึ่งมันก็ดูดีเป็นผ้ายืดใส่ได้ทุกงานไปไหนมาไหนสะดวกก้มยองๆนั่งเก็บของก็ได้ผมก็รู้สึกว่าไอ้สแล็กของ Uniqlo เนี่ยน่าจะได้ใช้จริงแหละแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อทันทีนะเก็บไปคิดดูก่อนเพราะราคามันก็ไม่ได้ถูกจนเวลาผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังน่าจะจำเป็นอยู่นะบวกกับตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะเริ่มทำงานที่ออฟฟิศในสัปดาห์ถัดไป ดูแล้วน่าจะได้ใช้แน่ๆผมก็เลยไปซื้อมาทีเดียว2ตัวเลยฮะแล้วก็ได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบจริงๆมีประโยชน์มากๆใส่ได้ทุกงานจริงๆแล้วก็ช่วยลดเวลาเลือกเสื้อผ้าได้เยอะสุดท้ายก็เลยไปซื้อมาอีก2แล้วก็ใส่สแล็กสีดำเกือบทุกวันจนถึงตอนนี้ครับไม่เคยซื้ออะไรเพิ่มอีกเลยจะเที่ยวจะทำงานจะอะไรก็ใส่กางเกงสแล็กตลอดกางเกงยีนที่ผมมีก็กลายเป็นกางเกงสำรองเวลาที่สแล็กมันซักไม่ทันตอนนี้เสื้อผ้าในตู้ผมก็เลยลดลงเยอะมากๆเลยแค่ไม่กี่ตัวเองที่ใส่บ่อยๆแล้วก็ชอบจริงๆเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราต้องห้ามซื้อของใหม่นะแถมเวลาซื้อก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของถูกด้วยเพราะถ้าเกิดมันมีราคาหน่อยแต่มันมีประโยชน์มันใช้ได้จริงคุณภาพมันดีอยู่ได้นานมันก็น่าจะดูโอเคแต่ขออย่างหนึ่งคือพอซื้อมาก็ใช้จริงๆใช้ให้คุ้มไม่ใช่หลอกตัวเองปลอบใจตัวเองว่าเฮ้ยคุณภาพมันดีมันอยู่ได้นานมันคุ้มซื้อหน่อยละกันแต่พอซื้อมาก็ไม่ได้ใช้จนคุ้มแถมอีกแป๊บก็ซื้อมาอีกแล้วแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ก็กลายเป็นบริโภคนิยมอยู่ดีแค่นั้นเองครับที่ต้องระวังขั้นตอนที่4นะครับลองโฟกัสกับประสบการณ์มากขึ้นข้อนี้สั้นๆครับคือให้เราลองเปลี่ยน mindset ใหม่จากตอนแรกเน้นสะสมของให้เยอะที่สุดต้องมีของให้มากที่สุดเปลี่ยนเป็นเน้นสะสมประสบการณ์ดีๆให้มากที่สุดเพราะว่าโลกบริโภคนิยมเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าเราต้องอยากได้อยากมีมีนู่นมีนี่ตลอดเวลาซึ่งบางอย่างที่เราซื้อมามันก็ไม่ได้จำเป็นด้วยซ้ำใช่ไหมเราลองเปลี่ยนจากการอยากใช้เงินเพื่อซื้อของมาเก็บซื้อของมาใช้ให้มากที่สุดเปลี่ยนเป็นการอยากใช้เงินเพื่อเก็บสะสมประสบการณ์ดีๆให้มากที่สุดหนึ่งก็คือประสบการณ์ดีๆบางครั้งมันก็ใช้เงินเยอะจริงๆอะแหละอย่างการไปเที่ยวไปลงคอร์สทำเค้กไปดำน้ำดูปะการังอะไรก็ว่าไปแต่เมื่อเทียบกับโดพามีนหรือว่าความพึงพอใจที่เราได้มาแล้วเนี่ยได้ของใหม่มาเนี่ยดีใจแป๊บเดียวก็เบื่อแต่ได้ประสบการณ์ดีๆเนี่ยมันติดอยู่กับเราไปอีกหลายปีเราจะรู้สึกดีทุกครั้งที่เรานึกถึงมันเพราะฉะนั้น ROI หรือว่า Return of Investment ของการลงทุนในประสบการณ์ดีๆเนี่ยถ้าถามผมมันมากกว่าการลงทุนในการซื้อของใหม่นะแถมยังไม่ทำให้เราของเยอะขึ้นจนล้นบ้านด้วยแต่ถ้าเกิดจะซื้อของจริงๆใช่ไหมก็ใช้กฎเดิมโฟกัสไปที่ประสบการณ์ที่เราจะได้จากของนั้นอย่าไปซื้อของที่ถูกของที่เสียไวของที่ทำให้เราต้องซื้อซ้ำบ่อยๆหรือว่าต้องเสียเงินซ่อมบ่อยๆซื้อของที่มีคุณภาพทำให้เรามีความสุขทำให้เราพึงพอใจกับมันไปนานๆแบบนี้ก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่ได้จากการซื้อของเหมือนกันครับก็ตัวอย่างเดิมเลยอย่างกางเกง Slack Uniqlo มันก็ไม่ได้เป็นกางเกงที่ถูกที่สุดที่ผมมีแต่มันก็ทำให้ผมไม่ต้องซื้อกางเกงอีกเลยไปหลายปีแล้วมันก็ทำให้ผมมีความสุขมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นด้วยเพราะผมแต่งตัวง่ายขึ้นมั่นใจขึ้น happy ขึ้นเมื่อเทียบกับการต้องซื้อกางเกงถูกๆปีละ 3-4 ครั้งซื้อกางเกงดีๆสักตัวแล้วไม่ซื้ออะไรอีกเลยอีก 2-3 ปีผมว่ามันคุ้มกว่ากันเยอะเลยนะประหยัดเงินได้ประสบการณ์ดีๆแถมของไม่รกบ้านอีกนี่ก็เลยนำมาสู่ขั้นตอนที่5นะครับฝึกยินดีกับของที่มีอยู่การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายคือการไม่ต้องซื้อของบ่อยๆแต่ซื้อของดีๆมาแล้วอยู่กับมันให้นานที่สุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องฝึกเลยก็คือเปลี่ยน mindset ตัวเองเวลาต้องใช้ของเก่าเพราะการมี mindset แบบลบๆกับของเก่าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณอยากได้ของใหม่อยู่เรื่อยๆครับอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีเสื้อผ้าไหนที่คุณใส่มันบ่อยๆแทนที่คุณจะมองมันแล้วก็คิดว่าใส่ตัวนี้อีกแล้วเบื่อจังเลยพอคุณคิดแบบนี้คุณก็จะอยากได้เสื้อผ้าใหม่แต่ถ้าคุณเปลี่ยน mindset ทุกครั้งที่ใส่เสื้อตัวเดิมเนี่ยคุณคิดว่าเอ๊ะเสื้อตัวนี้มันดีจังเลยที่เราใส่บ่อยเพราะมันใส่ง่ายใส่กับอะไรก็เข้ากันหมดชอบจังเลยไม่ต้องคิดเยอะพอคิดแบบนี้ก็จะทำให้คุณรักเสื้อตัวนั้นมากขึ้นและก็ไม่รู้สึกอยากซื้อของใหม่นั่นเองครับผมก็ใช้วิธีคิดแบบนี้กับกางเกงสแล็กของผมแล้วก็เสื้อตัวนี้ของผมที่ผมใส่ทุกคลิปเนี่ยใช้มานานมากๆเลยครับและก็ช่วยได้มากเลยจริงๆขั้นตอนที่6นะครับ ศึกษาเรื่องการลงทุน อย่างที่บอกนะครับ การใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย นอกจากจะสงบมีความสุขขึ้นแล้ว คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้น แต่มีเงินเก็บมากขึ้นแล้วไงต่อ จะทำยังไงกับมัน มันก็คงจะน่าเสียดาย น่าเสียโอกาสมากๆเลย ถ้าเกิดเรามีเงินเก็บมากขึ้นทั้งที แต่ปล่อยมันไว้เฉยๆ ไม่ทำอะไรกับมัน ไม่ทำให้มันงอกเงย เพราะถ้าเกิดเราเอามันไปลงทุน และทำให้มันเติบโตสร้างรายได้ให้กับเรา แล้วเราดันมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนน้อย เพราะเรามีชีวิตแบบเรียบง่าย แสดงว่าเราก็จะมีอิสรภาพทางการเงินง่ายขึ้นด้วยเช่นกัน นึกออกใช่ไหมเอาเงินไปลงทุน ถ้าคุณใช้ของฟุ่มเฟือย ค่าใช้จ่ายต่อเดือนมันเยอะ กว่าจะมีอิสรภาพทางการเงิน passive income มันก็ต้องเยอะ แต่ถ้าเรามีชีวิตแบบเรียบง่าย ค่าใช้จ่ายต่อเดือนน้อย เราลงทุนได้ passive income มาไม่ต้องเยอะมาก เราก็มีอิสรภาพทางการเงินได้แล้ว เพราะฉะนั้นพอคุณใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเป็นแล้ว คุณควรไปศึกษาเรื่องการลงทุน แล้วก็หัดลงทุนต่อยอดเงินบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสไปฟรีๆ และเพื่ออิสรภาพทางการเงินของคุณในอนาคตนั่นเองครับ แต่นอกจากทั้ง 6 ข้อนี้แล้วครับ ผมขอแถมอีกสักข้อหนึ่งที่ทำให้คุณได้ประโยชน์สูงสุดจากชีวิตแบบนี้ นั่นก็คือขั้นตอนที่ 7 ครับผมหาเงินเพิ่ม เพราะการมีชีวิตแบบเรียบง่ายทำให้ค่าใช้จ่ายต่อเดือนคุณน้อยลง แต่มันจะดียิ่งขึ้นไปอีกถ้าเกิดคุณหาเงินได้เยอะด้วย หมายความว่ารายรับเยอะ ค่าใช้จ่ายน้อย เงินเก็บก็เยอะ พอเงินเก็บเยอะก็ลงทุนได้เยอะ พอลงทุนได้เยอะก็จะมีอิสรภาพทางการเงินได้ไวขึ้น หลายคนนะครับติดกับดัก lifestyle inflation พอหาเงินได้เยอะขึ้นก็ใช้เงินเยอะขึ้นตาม ก็เลยไม่มีเงินเก็บสักทีใช่ไหมตอนที่เงินน้อยก็บอกว่ารายได้ไม่พอใช้เลย ไว้เงินเดือนขึ้นค่อยเริ่มเก็บเงินแล้วกัน แต่พอเงินเดือนขึ้นจริงๆแล้วเป็นไง ซื้อของใหม่กินดีขึ้นกาแฟธรรมดาไม่ได้แล้วต้อง Starbucks สุดท้ายก็ไม่มีเก็บอยู่ดี แต่ถ้าเกิดเราโอบกอดการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเอาไว้ แล้วรักษารายจ่ายให้คงที่ ในขณะที่ทำให้รายได้ตัวเองมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เราก็จะรวยเร็วขึ้นมากๆเช่นกัน อาจจะมีคนมาบอกว่าหาเงินมาได้ก็ต้องใช้สิ หาเงินมาแล้วไม่ใช้จะหาทำไม เงินเยอะขึ้นคุณภาพชีวิตก็ต้องเยอะขึ้นตามสิ ถ้ายังคิดแบบนี้แสดงว่าคุณอาจจะยังไม่มี mindset ของคนมั่งคั่งแค่นั้นเอง เพราะไม่มีใครบอกครับว่าหาเงินมาแล้วให้ไม่ใช้ แต่คำว่าใช้ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนส่วนมากหาเงินเพิ่มแล้วเอาเงินไปใช้กับของฟุ่มเฟือย แต่คนรวยเขาหาเงินเพิ่มแล้วเอาเงินไปสร้างอนาคตแค่นั้นเองครับ คนที่ไม่รวยสักทีคือคนที่รายได้เพิ่มขึ้นและฟุ่มเฟือยเพิ่มขึ้นตาม ส่วนคนรวยคือคนที่รายได้มากขึ้น และลงทุนเพิ่มขึ้นตาม และพอลงทุนปุ๊บได้ผลตอบแทนจากการลงทุนมาไอ้ตรงนี้นั่นแหละถึงจะเอาไปฟุ่มเฟือยตามทันไหมก็คือไม่ใช่ว่าไม่ฟุ่มเฟือยเลยนะแต่แค่เอาการลงทุนเอาการสร้างอนาคตมาแทรกสักหน่อย อดใจรอสักหน่อยได้ผลตอบแทนมาค่อยเอาไปฟุ่มเฟือยไม่ใช่ว่าเอารายได้ของเราเนี่ยไปฟุ่มเฟือยจนหมดเลยแล้วไม่มีเก็บส่วนเรื่องการจะมีคุณภาพชีวิตที่มากขึ้นก็ไม่มีใครห้ามถ้าเกิดรายได้คุณมากขึ้นแล้วจะอัปเกรดคุณภาพชีวิตตามมันก็ไม่ผิดจากเสื้อตัวละ100อาจจะกลายเป็นเสื้อตัวละพันจากอาหารหลักสิบอาจจะกลายเป็นหลักร้อยมันก็ทำได้แต่อย่าให้มันบ่อยเกินไปอย่าให้มากเกินไปเพราะถ้าเกิดคุณหาความพอดีไม่เป็นเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเช่นรายได้คุณเพิ่มขึ้น 50% และรายจ่ายก็เพิ่มขึ้น 50% ตามแบบนี้ก็ไม่มีเก็บใช่ไหมแล้วพอมีคนบอกว่าเฮ้ยอย่าฟุ่มเฟือยเกินไปสิเก็บเงินบ้างก็ดันไปเข้าใจว่าเขาบอกให้เราไม่อัปเกรดคุณภาพชีวิตเลยไม่ใช้เงินเลยต้องขี้เหนียวซึ่งจริงๆโลกมันไม่ได้แบ่งเป็นสุดโต่งสองฝั่งขนาดนั้นใช่ไหมเรามาหาความพอดีตรงกลางได้ถ้าเกิดรายได้คุณเพิ่มขึ้น 50% แต่คุณอัปเกรดคุณภาพชีวิตตัวเองขึ้นมาแค่ 10% แบบเนี้ยไอ้ส่วนต่าง 40% คุณก็เอาไปลงทุนได้เอาไปสร้างอนาคตได้ แบบนี้คุณก็จะได้ทั้งอัปเกรดคุณภาพชีวิต และก็มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นด้วย ไม่ได้หมายความว่าต้องห้ามอัปเกรดคุณภาพชีวิตเลย แค่หาความพอดีให้ได้ อย่าสุดโต่งเกินไปจนไม่มีเก็บ เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆสรุปเลยก็คือ 1. ฝึกใช้ชีวิตให้เรียบง่ายขึ้น ไม่ยึดติดกับวัตถุมากเกินไป 2. หารายได้เพิ่มขึ้น 3. ลงทุนให้เยอะ ออมให้เยอะ 4. อัปเกรดคุณภาพชีวิตบ้างก็ได้ แต่อย่าให้มากเกินไปจนไม่มีเก็บทำได้แค่นี้สะสมไปเรื่อยๆวนลูปไปเรื่อยๆ บอกเลยว่ารวยแน่นอน ส่วนถ้าใครอยากได้ตัวช่วยในการเริ่มต้นเดินทางในเส้นทางนี้ ซึ่งผมก็กำลังฝึกตัวเองอยู่เหมือนกันนะ อย่างแรกที่ทำได้ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราจะได้รู้ว่าเงินของเราในแต่ละเดือนเนี่ยมันไปไหนมาไหนบ้าง แล้วก็วางแผนปรับการใช้เงินได้ง่ายขึ้น แม่นยำมากขึ้น ซึ่งผมก็มีไฟล์ Excel บันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายขายอยู่นะ เป็นไฟล์ที่ผมใช้เองทุกวันเลย ราคาแค่ 59 บาทเอง ซื้อทีเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต ใครสนใจก็ไปสั่งกันได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะ แต่ถ้าใครยังไม่สะใจอยากดูคลิปอื่นต่อ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปที่ผมมาเล่าให้ฟังว่า ผมจัดการชีวิตในแต่ละด้านยังไงบ้าง สามารถกดดูที่คลิปที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย